จังหวัดเชียงใหม่ได้มีการเตรียมความพร้อมรับเสด็จในหลวงพระราชินีในโอกาสเสด็จมาทรงเปิดสนามกีฬาลานน้ำแข็ง Thailand International Ice Hockey Arena เชียงใหม่ค่ะ นายปริญญาคุณยศยิ่งผู้จัดการทีมเชียงใหม่จูเนียร์ไอซ์ฮอกกี้กล่าวถึงความพร้อมของสนามฮอกกี้และสถานที่ในการรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในโอกาสเสด็จมาทรงเปิดสนามกีฬาลานน้ำแข็ง Thailand International Ice Hockey Arena เชียงใหม่ที่ตำบลท่าศาลาอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้ว่าจังหวัดเชียงใหม่ได้มีการเตรียมความพร้อมร่วมกับหน่วยงานต่างๆอาทิการเตรียมความพร้อมด้านสถานที่ลำดับพิธีการแผนการถวายความปลอดภัยการจราจรรวมถึงแผนการจัดการไฟฟ้าสำรองและมาตรการในการป้องกันโรคโดยมีการมอบหมายการปฏิบัติหน้าที่ตามความเหมาะสมในแต่ละด้านให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งในวันนี้การจัดเตรียมสถานที่ให้การรับเสด็จเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสมพระเกียรติไปฟังเสียงสัมภาษณ์ค่ะ
เป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจสำหรับตัวแทนนักกีฬาจังหวัดเชียงใหม่และ ที่เป็นตัวแทนของทีมชาติไทยนะครับที่มีโอกาสได้ร่วมเล่นกับพระองค์ท่าน ความสามารถของนักกีฬาพวกนี้ก็จะ มีโอกาสส่งเสริมให้กีฬาฮอกกี้ในประเทศไทยเนี่ยเจริญเติบโตได้และประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่ในการ เล่นกับพระองค์ท่านเนี่ย น่าจะเป็นเหตุการณ์หนึ่งที่สำคัญในชีวิตของนักกีฬาพวกนี้ครับ